สวัสดีค่ะ nidda'Gx ค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนรหัสผ่าน ไอ ดี ของ epicgame กันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเพื่อนๆก็ต้องมีการเปิดโปรแกรมของ epicgame ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ มุมขวาด้านบนก็จิ้มเข้าไปที่โปรไฟล์นะคะ แล้วก็คลิกเลือกที่บัญชี เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็เลือกไปทางด้านซ้ายเลยค่ะ รหัสผ่านและความปลอดภัย จากนั้นนะคะ ช่องด้านบนให้เราใส่รหัสปัจจุบันของเรานะคะ และช่องรหัสผ่านใหม่ตรงนี้นะคะ ก็ให้ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ใส่รหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งช่องด้านล่างท้ายสุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงสีฟ้าๆได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองล็อกเอาท์ออกนะคะ แล้วลองเข้าโปรแกรมโดยใช้รหัสผ่านตัวใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารหัสผ่านใหม่เนี่ยถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วหรือยัง ถ้าเข้าได้นะคะ ก็แสดงว่ารหัสผ่านใหม่ที่เราเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะคะ อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย